โอ้ อะไร เรียกพี่ฟิล์มตื่นเร็ว เรียกพี่ฟิล์มตื่น เรียกพี่ฟิล์มตื่น พี่ฟิล์มตื่นได้แล้วพี่ฟิล์ม เขามาปลุกพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มนอนตื่นสายอ่ะ
ฟิล์มยังไม่ตื่นเลย นู่นอยู่ในบ้านนู่น อยู่ในบ้านนู่น ในบ้าน
พี่ฟิล์มตื่นแล้วพี่ฟิล์ม ตื่นหรือยัง
ยัง
นะ เมื่อไหรจะตื่น น้องมาปลุกแล้วเนี่ยนะ พี่ฟิล์มเมื่อไหร่จะตื่น โอ้ มาแล้ว ตื่นแล้ว นู่นออกมาแล้ว ออกมาแล้ว ไม่ต้องเข้าไป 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 ออกมา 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 ออกมาเร็ว ออกมา ออกมา เดี๋ยวชนรถ <laughs> เออ อ่ะ ไป โอ้ พี่ฟิล์มนอนตื่นสายจังเลย สุพรรษามาปลุกแต่เช้าเลย ยังไม่ได้ล้างหน้าด้วย มาปลุกเขาแต่เช้าจังเลยเนี่ย ตัวเองเนี่ย อ่ะ พี่ฟิล์ม ก็พี่ฟิล์มนอนตื่นสายไง คุณพ่อนั่งเก็บอึอยู่นะครับ ได้แค่ถังเดียวเอง สุพรรษาร้องก็เลยปล่อยให้ไปปลุกพี่ฟิล์มนะครับ สุพรรษาวิ่งไปปลุกพี่ฟิล์มแต่เช้าเลยครับ นี่ครับ คุณพ่อเพิ่งตื่นแต่เช้าเก็บอึได้หนึ่งหลักนะครับ หลักแม่วันจันทร์ มาเก็บตรงนี้ ของสุพรรษายังไม่เสร็จนะครับ เก็บได้ถังเดียวครับ สุพรรษาก็คำรามหาพี่ฟิล์ม พี่ฟิล์มตื่นสายก็เลยวิ่งไปหาพี่ฟิล์มเลยนะครับผม น่ารักมากนะครับ โอ้ อะไรจะแสนรู้ขนาดนี้ลูกเอ้ย วิ่งเข้ามาปลุกทำความสะอาดให้ตัวเองเหรอ เก่งจังเลย พี่ฟิล์มครับ ฝันดีแหละครับเมื่อคืน ฮะ ฝันว่าอะไรครับ
จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้แล้ว เห็นนอน นึกว่าจะนอนเอาหวย <laughs> นอนตื่นสาย ได้หวยอะไรลูกบอก FC หน่อยสิ
ไว้
จะรู้บอนอนไม่ลุกสักทีนึกว่านอนได้หวยได้อะไร นอนสุพรรณษา โอ้ ไปปลุกพี่สาวเขา ปลุกพี่สาวเขานะครับ สุพรรณษา เก่งมากเลยน่ะตัวเอง เก่งมากเลย ปลุกพี่สาวแต่เช้าเลยนะ ไม่ให้น้องหมาเข้าใกล้พี่ฟิล์มเลย กลัวพี่ฟิล์มหวง น้องหมากว่า ไหนออนพี่ฟิล์มพาเที่ยวอ่ะออนพี่ฟิล์มพาเที่ยวอ่ะ ออนยังไง ออนพี่ฟิล์มพาเที่ยวสิ โอ้ออนอย่างนั้นเหรอ ออนอย่างนั้นเขาฟังรู้เรื่องนะครับผม ฟังรู้เรื่องบอกว่าให้ออนพี่ฟิล์มเขาก็อ้อน อ้อนอย่างนั้นเหรออ้อนพี่ฟิล์ม เมื่อวานก็วิ่ง เล่นกันที่โรงงานกระดาษนะครับ สนุกสนานมากเลย พาไปขอพร ที่ศาลปู่ตาก็ไปนะครับสุพรรณษาไปนั่งคุกเข่า ขอพร เมื่อวานขอพรอะไรลูกสุพรรณษาคะ ขอพรอะไรไม่เอาไม่เอา
มานี่มานี่สา
เล่นขวดไม่ได้ลูกปะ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 ไม่เอาลูกไม่เอา
มานี่มานี่
ไหนออนพี่ฟิล์มหรือยังพี่ฟิล์มออนพี่ฟิล์มหรือยัง พี่ฟิล์มให้น้องออนสิออนยังไงมีอะไร
ออนสิ
ออนพี่สิเสียงหน่อยสิให้พี่พาเที่ยวอ่ะมีเสียงไหมอ่ะ
ออนสิ
พี่ฟิล์มไปจิ้มจิ้มตรง <laughs> นั่งลงนั่งลงอ้อนอ้อนอ้อน อ้อนพี่เขา พี่ฟิล์มไปที่เดิมนะพี่ฟิล์มนะ อ้อนอ้อนอ้อน ที่ประจำ ไปน้องอ้อนแล้วไป ที่ประจำหน่อยไป อ้าววิ่งหน่อยเร็วอ้าว ยืดเส้นยืดสายหน่อย อ่อนแล้วอ่อนแล้ว อ่อนพี่เขาแล้วพาไปเล่นที่โรงงานกระดาษ แพนด้าก็ไปด้วยอ้าวโอ้โห อ๋อไอ้ดำเจ้าดำก็ไปด้วยโอ้โห อ่อนอ่อนไอ้โบก็ไปด้วยโอ้ขาประจำไปอีกแล้วไปทุกวันนะครับโอ้โหวิ่ง วิ่ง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 โอ้โห สนุกสนานมากเลย วิ่งเล่นกันแต่เช้าเลยครับ โอ้ หนาวนะครับวันนี้หนาว ก็เมื่อคืนก็หนาวพอสมควรนะครับที่นี่ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับผม เข้าไปแล้วโอ้โอ้โอ้เข้าไปแล้วเร็วเร็ววิ่งทันเข้าไหม แน่ อย่าทำแพนด้า หนูกลัว เอ๊ะ ดักแล้ว สนุกจังเลยพี่ฟิล์ม ได้ปลุกพี่ฟิล์มแต่เช้าเลย สนุกจังเลย โฮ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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปแล้วไปที่ไหน ฟัวฟัวฟัว <laughs> อาการเป่าลมออกทางงวงนี่คือปฏิกิริยาที่เขาห่วงนะครับ ที่เขามีแบบ ที่ท่านผู้ชมเห็น และได้ยินเสียง ที่งวงเขาออกครับเนี่ยไหมครับผม ฟัวฟัวฟัวอย่างนี้เหมือน อาการนี้คืออาการห่วงนะครับ ถ้ามีเสียงเอ๊ะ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 นี่คือมีแบบ อ้อนบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ฟัวฟัวฟัวนี่คือห่วงนะครับ พี่ฟิล์มนั่งลงแล้ว หนูก็นั่งลงด้วยสิ ฮะฮะถ้าพูดใบ้ก็ อยากนั่งจังเลยนั่งยังไงเหมือนพี่ฟิล์มเนี่ย พี่ฟิล์มบอกให้นั่งเร็ว นั่งลงเร็วสาวน้อย สาวน้อยอายุ5 ขวบนะครับสุพรรษา ฮานาง เด็กป.6 มันอายุเท่าไหร่ ฮะ12 13 14 15ถ้าเด็กป.5 มันเท่าไหร่ ไม่ใช่ถ้าเด็ก5 ขวบมันปอะไรนะ5 6 7 8น่าจะอนุบาลครับ5 ขวบเนี่ยถ้าเปรียบเหมือนคนนะครับเข้าเรียนก็น่าจะอนุบาลเนาะ อ้อนพี่ฟิล์มอีกแล้วโอ้ กำลังน่ารักเลยครับ เด็กอนุบาลเล่นซน เล่นห่วงเล่นพี่เล่นห่วงพี่สาวนะครับ อ้อนพี่สาวเล่นนะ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 อ้อนนะเสียงนั่นนะ เสียงอ้อนไหนอ้อนสิอ้อนสิอ้อนพี่สิ ไหน เสียงอ้อนเป็นยังไงเอ๊ะเอ๊ะเสียงไงฮะ เสียง เอ๊ะเอ๊ะ ไหนมีเสียงไหมเอ๊ะเอ๊ะ เออเออเออนะอ้อนอ้อนเสียงอ้อนอย่างนี้แหละเอออ้อนอ้อนพี่เออเออจำจำจำ อ้อนอย่างนี้ลูกอ้อนอย่างนี้แหละ เออพี่ฟิล์มรักตายเลย รู้จักอ้อนเขาเลย เอ๊ะเอ๊ะวะเอ๊ะวะเอ๊ะ
นั่งลงนั่งลง
เออเออ เออเนี่ยเสียงอ้อนอ้อนพี่เด้ออ้อนอย่างนี้เด้อลูกเด้อ เออเขาจะได้พามาเล่นบ่อยๆเขาจะได้พามาเล่นบ่อยๆลูกเก่งจังเลย พี่ฟิล์มรักตายเลยอ้อนเก่งขนาดนี้น่ะ เอออ้อนเขาอีกเออเดี๋ยวใครจะพามาเล่นบ่อยๆ เออ เก่งจังเลยเออเออสุพรรณษาเออ เออได้ใจได้ใจได้ใจพี่ฟิล์มไปหมดเลย รักเลยครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ให้รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับผม อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะครับ สุพรรษากับพี่ฟิล์ม พี่กับน้องนะครับ น่ารักมากครับผม ก็ขอ bye bye ท่านผู้ชมไม่เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวให้พี่ฟิล์มฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe
ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Family เสียไทยนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อ๋อสุพรรษาบังหมดเลยครับไม่เห็นตัวคนอ้าว พรรษา ขอบคุณครับสวัสดีครับ พรรษายกงวง bye bye อ้อนพี่ฟิล์มโอเคครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ